พูดไม่ค่อยเก่งแต่อยากทำคลิปรีวิวสินค้าโดยไม่ใช้เสียงเราพูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่วันนี้ถ้าเราใช้วิดีโอใส่เสียงเพลง ใส่ตัวหนังสือ แล้วใช้สติกเกอร์ชี้ชี้มันดูแล้วไม่น่าสนใจ วันนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นมือใหม่ค่ะ ให้เราลองอัดเป็นคลิปวิดีโอ แล้วหลังจากนั้นเราเอาไปพากย์เสียงเอาค่ะ เริ่มต้นเราอาจจะยังพูดไม่เก่ง แต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็พูดเก่งเอง ลองคิดตามครูนะคะ ว่าวันนี้สินค้าตัวเดียวกันเนี่ย ถ้าเราใส่ภาพใส่เสียงเพลงแล้วก็ใส่ตัวหนังสือกับอีกคนนึงเนี่ยเขารีวิวได้น่าสนใจ เสียงพูดของเรามันจะดูเร้าอารมณ์แล้วก็ดึงดูดคนดูได้มากกว่า ดังนั้นถี่ซ้ำบ่อยลงมือซ้ำๆเราจะเป็นคนหนึ่งที่รีวิวสินค้าได้เก่งแล้วคนก็จะซื้อสินค้าของเรานั่นเองค่ะ นี่คือคำตอบเก็ตไหมจ๊ะ
เก็ตแล้วค่ะ
โอเค คลิปที่มีประโยชน์กดติดตามและกดด้านข้างทั้งหมดและแชร์หาคนที่คุณรักด้วยนะคะ Kruneeni TikTok Expert ค่ะ